ครับวันนี้ป้ามาจม อ่าจังร่มดีกว่าดีครับ
เลยเครื่องมือ
ไทยเหยียบกันเร่งไม่ขึ้นครับรอบไม่ขึ้น
ไอ้เล่ทำไมเครื่อง
อ่านี่ก็ได้แก่หัวจีด ได้ออกมาเม็ดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไอ้ ก็ได้ไอ้ไอ้พวกกัน บรรยายไม่ถูกแต่ว่าละพวกกันไอ้ใต้เลยวิธีทำกันตอนครับ เนี่ยก็ตัวเดียวก็เรือตัวนี้ออกมากับ ตัวรวมไม่ดี หลังหลังปีกปีเรือ เดี๋ยวป้าไปเลขเรื่อง วัด เรื่องวัดอะไรก็ความดันหัวจีดเนี่ย
มันไม่เครื่องเลยนะเลยจี
เรื่องเร่งเร่งดันหัวจีดครับ
เรียกเลยจี
แต่นี่มันเป็นเรื่องที่หัวจีดว่า มัน มันหัวไม้ครับ ทำโดยอาจารย์เยอะครับ
เลยนะวิธีติดว่าจีดอย่างมันเราเลยเลยจะมั่งยังต้องยังเครื่องมือมั่ง
นี่ตัวมันเป็นเครื่องอะไรกันนะตัวตัวนี้
ไอ้ตัวเครื่องยกมัน
อ๋อยกไว้ยกอันนี้นะ อันดับแรกต้องเทียบตักก่อนครับ จังบ้านเราเรื่อนมักไม่ใกล้ไม่ไกลมีวิญญาณนี่ที่ครับ เรื่อนมักเป็นจังรอบรถดุนเก่าๆเป็น
อันนี้วิธีเทียบก้าวเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องยก ก็ติดเลยว่าไว้มันมาไหม วิธีมันยกไหม เล่ตาจังมันเราเล่เล่จะมั่งตาจังนี่เทียบตรงนี้นะ อ่านี่เทียบยกว่าจีตรงนี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้เล่ตัวเดียวว่าเครื่องทำบ้านไหม ที่ว่าจีได้แล้ว เล่ว่าเครื่องยกไม้
ความความตีดครับ
เนี่ยพร้อมติดเปิดตัวนี้นะเปิด
ปล่อยตามมา
บอก
โอ้ไปเสียบปิดตักกับ
อ่า เปิด อ่าเครื่องขึ้นมาเลยเห็นไหมนี่
เสียบล็อกปิดตัวครับ
เออเนี่ยขึ้นมาแล้วไปที่ เดนโรอันนี้วันนี้เช็คว่าจีเดนโร
โหลด
อ่าเดนโร อ่านี่นี่สต็อปตัวนี้ ตัวนี้รัน อ่าเปิดเลยว่าว่าจีนยกไม้ เข้าไปที่เดนโร ตัวนี้ตัวยกกล้องมัน
อันนี้ตัวเดนโร่ครับไขว้ไปขึ้นอยู่กับที่ตัวเดนโร่ครับ
ตัวนี้ตัวปรับความเร็วมัน อ่าเนี่ยว่าจีดดังแล้วด้วยนะ ว่าจีดมันจะยกแล้ว เนี่ยแจ้งดังว่าจีด อ่าว่าจีดตามานนี่คอยว่าจีดนะ คอยว่าจีดนี่คอยว่าจีดตามานเลยมันจะยกตัวนี้แหละขึ้น จางมันเราเล่ๆร่อมไหมตา มันมันมากินได้ไหม เออเนี่ยว่าจีดมันจะดังพอเนี่ยเราปรับที่รอบเร็ว อ่านี่รอบจ้า
กับรับเกตัวหลังนี้ครับ
อ่า จะเรียกว่าก้อยดีเอาก้อยดีปิดสต็อป เดี๋ยวได้น้ำมันก่อน เดี๋ยวที่เรื่อยๆว่าที่ว่าจีดมันหลัวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจังที่ได้แล้วว่าที่ดีรัวไว้ตัน
อ่าได้น้ำมันลงอันนี้นะ เทศรัวก่อนเทศรัวก่อน อ่าพอ ตอนนี้เรามาเทศรัวจี้กัน มันจากเราใต้เราใต้กะทิเดเลยใต้เลยกำลัง
เดี๋ยวให้เลยชมรถเต้ก่อนครับ นี่เป็นรถเต้พวกเก่งทำเองครับ ที่ตั้งโดยอาจารย์ใหญ่คนนี้ครับ อย่างเรื่นอย่างเรื่นครับ ยังบริกวายเองเลยครับรถคันนี้
อ่าเล่เล่กะเล่หน้าว่าเร่งรัวไหม เรียกว่าว่าจีดรัวไหมครับ อ่าเคขึ้นแล้ว ได้โอเคอืม อ่ากาเด็กนั้นว่าจีด อ่า ที่ที่ว่าอยู่เกณฑ์นี้พอมาถึงเหล็กคลิปตรงนี้ปั๊มมันเริ่มตามานแล้วเลยเราพี่น้องอูบ้านเราเวอ เนี่ยมันจะจ่าลงมันจะเก็บเด็กเป็นเก็บเด็กดันก็มันจะอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดลงมานี่มาถึงกูนี่โก้กันแต่แดงว่ามันเก็บเด็กดันตัวนี้ไม่อยู่ อ่านี่เราแยกไปไหมไปจะรักกล้ามทิศบาสามร้อยบา
ครับ กับฟังไว้นะ
เนี่ยแกมันจะลงเรื่อยๆแกมันจะลงเรื่อยๆอ่าเลยดีแกมันจะลงเรื่อยๆ มันลงมายึดตำเหล็กคลิป
อย่างบ้านเรายัง
ก็ถือว่าใจได้
อย่างบ้านเรายังไม่เข้าใจดีครับอย่างวันนี้
เออ เอาเลยวันนั้นเดี๋ยวเราเปิดเครื่องเช็คว่าเจี๊ยเลย เปิดขึ้นหน้าจอแล้วไปที่บอส
บอสอะไรอยู่กับบอสอะไร
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไปที่บอสเดนโตรเดนโตร
เจ้า
อ่าไปที่เดนโตร เปิดเครื่อง มามา
รันรันตัวนี้ไงเปิด
เลยเดี๋ยวอ่าอันนั้นว่าจีตามานเลย เลขอะไรว่าจีนะว่ารัวไม่รัว รัวครับรัวเนี่ยรัวเห็นไหมนี่ เลยแต่รัวใจไม่ได้ต้องเปลี่ยนปลายว่าจีไป
มันยศมัน มันยศ ครับอ่านอะไรอยู่อีกครับเรียนจัง
อ่าเนี่ย
จังอธิบายแล้ว นี่ไม่ใช่ว่าจะปิงเกอร์นะครับนะ
เนี่ยมันยอยเลยแต่ใจไม่ได้เลยแต่จังมันเรา เห็นไหมมันจะยอยมันเก็บเหล็กดันไว้ไม่อยู่น้ำยอยปกติมันจะไม่ยอย ซื้อกับมั่งแต่เครื่องมือมันมากินได้ไม่จังมันเรา เห็นไหมนี่ตัวนี้ใจได้แต่ว่ารัว ที่รอครบทุกรูแต่ว่ารัวเห็นไหมยอย
ต้องเป็นต้องเป็นไว้น้องว่าจิตอะไรนะ
เออ มันต้องเปลี่ยนว่าจีนเนี่ยต้องเปลี่ยนปลายบล็อกว่าจะปลายว่าจีนเนี่ยไหมเดี๋ยวก็เปลี่ยนบล็อกไหม
อ่า
เออ เนี่ยได้นะ
นั่นแหละลักษณะว่าอาการว่าจิตรัวครับ
เอออันนี้นะ
เนี่ยอยู่วันนี้
เดี๋ยวว่าถ้าไม่เครื่องวิ่งไม่รอด อ่า
แต่ว่าก็มีทุนเงาว่าสปริงเกอร์เอาว่าจิตไปทำติดเป็นสปริงเกอร์ก็ได้ครับ
<laughs> อ่าเนี่ยอะไรเก็บมันจะตกกันไหม คือว่าเก็บแรงดันดี หรือว่าชีดรัวอย่างเดียว อ่าเจ็ดนี่ว่านึ่งเจ็ดแล้ว
อ่าครับเจ็ดเป็นหนึ่งว่าครับ
อ้าวเออตามมันพ่อ
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่าครับปิดเหลืองครับ
ตอบ ติดเสียงเลย
ครับก็คลิปนี้ก็ให้จุ่มอ่าวิธีการติดว่าจีดครับ
อืม
ว่ามันรัวหรือว่ามันปัดปืออยู่ แต่ว่านี่คือว่านี้ถือว่าคอยก็สมบูรณ์แต่ว่า ว่าจีดไม่ไม่ดีครับ
รัว
ว่าจีดรัวครับ ครับเอาคลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆเล่กันเพียงแต่นี้นะครับ ก็พอเพื่อนคลิปไม่คลิปคลิปหน้าหลาครับครับ ตั้งจองปันเลยยนติ้งไม่ด่วนครับ ครับสวัสดีครับ